เดี๋ยวอ่าสวัสดีกันทุกคนด้วยนะคะ โอเคค่ะ อยู่กับดีมนะคะ ใน channel narakdee nanoom แล้วก็
อะไร
คุยใน channel คุยคุยกิส
อยู่อยู่กับพวกใน channel กุยกุยกิส
โอเค วันนี้ก็จะเป็น part ที่สองเนาะ ก็วันเดียวกันอะไรอะไรจะมาวันนี้ล่ะ อุ๊ย มันจะปา มันจะปาไผ่ใส่ฉัน คือเห็นว่าเราเปลี่ยน skin กันนะคะ คือลบโหลดใหม่นะ เราไปกันดีกว่า มันจะปาใส่เรา
โอ้โห
อุ๊ยอุ๊ยเจ็บไหม ไปทางนี้ มาทางนี้
อุ้ยยังไม่ได้กดอัดเลยนี่
ยังไม่ได้กดอะไร
เออ
<laughs>
ช่างมัน เดี๋ยวค่อยอัด
อ่ะอัด อัดดี ก็เดี๋ยวจะหยุดให้ เดี๋ยวเข้ามาในบ้านก่อน เดี๋ยวจะหยุดให้ มาอ่ะอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องเข้า
เกือบจะเข้าแล้ว
เดี๋ยว โอเค อัดเลยอะกด
สักแบบ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวขออัด อ่า สวัสดีค่ะ อยู่กับดีมใน channel narakdee nanoom นะคะ แล้วก็เจ้าของ channel นะคะนี่ค่ะ
แล้วก็ฟุกใน channel กุยกุยกุยนะคะ
กุยกุยกีสไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ
โอเค อันนี้ part ที่สองนะคะ เราจะมาเล่นกันเลย อ้าว เห็นบ้านทันใดแล้วก็เข้าเลยนะคะ ก็คือเราไปเปลี่ยน skin มานะ ใช่ไหมใช่ไหมเนาะ
โอ้โห
อุ๊ย อุ๊ย อะไรอ่ะ ถ้วยรางวัลเหรอ ขโมยได้ไหมอ่ะ
เล่นโยโย่อยู่
เดี๋ยว ดูตัวของน้องกุยกุยกิส ก็โห เล่นโยโย่แล้วก็มงกุฎเพกเดี๋ยวพี่เป็นคนรับใช้ให้
ราชินีชัดๆเลย
เอ้ยไม่ใช่ฉันเป็นแมว เดี๋ยวฉันจะ
แมวถือดอกไม้
เดี๋ยวข่วนให้ ก็จะเอาไปให้ให้ใครดีให้อีแก่นี่ เอ้ยไม่เอา แก่นี่เขาเป็นบาร์ไปกันเถอะน้องกุยกุยกีส
ใครวะ เฮ้ยตะกี้อะไรอ่ะ
ไปเถอะฟุก
สำรวจ
ไปเถอะ
อ๋อ
เฮ้ยมันมี item ให้เก็บไหม
มันโยนของแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ขึ้น
ไหนอ่ะ
ไม่รู้
Welcome to the Angle Can Store We Specialist เหรอ We Specialist in Light Apparel เหรอ ไม่รู้สิ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ ก็คือ
เฮ้ยเฮ้ย
อ่านออกแต่ว่าเสียแต่ว่าแปลไม่ค่อยเก่ง
หนึ่งอาทิตย์แล้วนะ
อุ๊ย ไปว่ายน้ำกันดีกว่า ของพี่สองนาทีแล้วจ้ะ
เดี๋ยวไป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 
ว่ายน้ำกันดีกว่า โอ๊ย เดี๋ยวไปทางไหน ทางนี้ใช่ไหม
ก็ลงเลย
อุ๊ย ของพี่ลงแล้ว อุ๊ยอยาก
พี่ดีมดูผมนะ วุช
เติมมามาถ่ายรูปหน่อยเร็ว เดี๋ยวดิมอ่านะคะ เราจะมา capture capture มาใกล้ๆหน่อยดิ
เดิน
นี่นะคะ
ไปซูม
ก็กดปุ่มปิดแล้วก็ปุ่มน่ารักนะคะ เอ้ยน่ารักค่ะโอเคกดพร้อมกันนะคะ กดค้างค่ะ เดี๋ยวใครมาแจม ไม่รู้จักอย่าเพิ่งมายุ่ง โอเคค่ะ กดเลยนะคะ เดี๋ยวหนึ่งสองสามโอเค ดีนะเมฆยังไม่บัง โอเคนะคะ เราก็ว่ายน้ำเสร็จแล้วขึ้นกันดีกว่าค่ะ เออ แบบตัวเปียกไป เดี๋ยวเราไปล้างตัวกันก่อนดีไหม ไปไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
มา
เอ้ยไม่ใช่ ต่อยฟุกเดือเอ้ยฟุกฟุกทำไมเลือดเหลือแค่นั้น
ไม่รู้
เอ้ยต่อยมันเจ็บหรือเปล่าลองต่อยพี่ดิ ลองต่อยพี่ดิฟุก
สวีมไม่อะไรอะ
ลองต่อยพี่ดิ
แบบ
เดี๋ยว
เดินไม่ได้
swimming pool สระว่ายน้ำ โอเคค่ะ
โอ้เดินไปไปไหนไม่ได้เลย
เอาเอาเป็นไรอะค้างเหรอ
ไม่อะ
กดนี่ดิกดกดกด เอาทำไมกดไม่ได้
กดแล้ว
อ้าว
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
น้องอ๋อได้แล้ว เมื่อกี้นึกว่าจะน้องกุยกุยกีจะค้างไปแล้ว อ่านี่นะคะ เราจะพาสำรวจเมือง อ้าวทำไมดูแผนที่ไปแล้วดูอีกไม่ได้เหรอ
อยู่ได้
เอ้ย เดี๋ยวแบตจะหมด
ใบผมเหลือยี่สิบสามเอง
แบตพี่เหลือสิบสี่ โอ้ยเดี๋ยว
ทำอะไรเอ่ย
ดอนเขียน A ไปเลย เอ๊
เฮ้ยเราด้วยไม่ลองถือป้ายนะ
เอาถือป้ายอยู่ถือได้ด้วยเหรอ
ถือได้
โอเค แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวขออนุญาตชาร์จแบตก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ชาร์จแบตก่อนนะ
เล่นโยโย่อยู่ตรงนี้แหละ
อ่ะ เล่นไปเลย
อู้นี่อะไรเอ่ย
เดี๋ยวภารกิจมีหรือเปล่าอะ
อุ้ยนี่อะไรอะไปดูกันเร็ว
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอชาร์จแบตก่อน เดี๋ยวดูแบตก่อนสิบสามเจ้าวันเก้า
ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยในหอเนี่ย
มา นี่ไหนไหนไหน
ตรงนี้นี่
ในในเธอไปอยู่ที่อืมคนละเรื่องนะคะ
เฮ้ยไม่ใช่ฝั่งนั้นฝั่งนี้
ฝั่งไหนเอ่ยฝั่งนั้น
เนี่ยเล่นโยโย่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้
อะไรหรอ อยากเข้าอ่ะ มันคืออะไร
โอ้ แท่งทอง
ขอได้ไหม
เข้ามาดิ
อันนี้แค่ห้านาทีเองอ่ะ เดี๋ยวก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ดีมเปิดเทอมนะ แล้วก็ต้องเตรียมจัดตารางสอนใหม่ด้วย โอเค มาปิดคลิปเร็ว
ไปไหนอะเข้ามาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างในก็ได้ โอเค เอาอยู่ไหนละ
นี่
นั่งนั่งนั่ง
เป็นทองเนี่ยเดินมาตรงนี้ตรงเนี่ยเดินมาสุดเลยนี
เออ มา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 เอ่อ
่
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ดีม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะดีมก็ต้องขอลาไปก่อนกับน้องกุยกุยกีสนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ ถ้ามีอะไรเมนได้นะคะ โอเค บ๊ายบายหมาเต็มตะเน่
บ๊ายบาย